สวัสดีคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการ Stock Focus กันนะครับเรามาไลฟ์กันเป็นประจำในทุกวันจันทร์นะครับเวลาสักประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แบบนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจโดยจะเจาะลึกไปที่เรื่องของการลงทุนในหุ้นเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเรื่องของการลงทุนก็มาติดตามเราได้กันเป็นประจำนะครับในทุกๆต้นสัปดาห์แบบนี้ก็จะหาแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาร่วมไลฟ์ร่วมพูดคุยกันนะครับทั้งในเพจของกรุงเทพธุรกิจและก็เพจของ TradeTalk ก็รบกวนทุกท่านฝากติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหุ้นไทยกันเป็นพิเศษเลยเพราะว่าหลายคนน่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันก็คือรู้สึกว่าหุ้นไทยมันน่าอึดอัดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับดัชนีก็เหมือนจะซึมลงตลอดเวลาไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวไปไหนมากนักเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวลองมาคุยกันว่านักวิเคราะห์ของเราเขาจะประเมินภาพอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโสของบลจ. Merchant Partner นะครับให้เกียรติมาไลฟ์ร่วมพูดคุยกันพี่ปิงอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบอยครับ
ครับผมทางตลาดหุ้นไทยเนี่ยหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือดัชนีมันก็ซึมปริมาณการซื้อขายมันก็หายไปน่าจะบ่งบอกถึงอารมณ์ของนักลงทุนได้อยู่พอสมควรว่าไม่รู้จะทำอะไรดีจะขายก็ไม่รู้จะขายดีหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ลงจากจุด
ครับ
ก่อนหน้านี้มาอยู่พอสมควรแต่การจะไปซื้อเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเอาภาพรวมๆก่อนพี่ปิงมองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างฮะ
ครับ จริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นโอกาสนะครับ มันเป็นโอกาสมากๆ คือเราอาจจะมองว่าตลาดหุ้นไทยมันดู จริงๆแล้วมันแย่ มันดูแย่นะ ไม่ได้เถียงว่ามันดูดีเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าไปดูกันในเช้าวันนี้เนี่ย เอเชียนี่คือ โอ้โห ทุ่งหญ้านะฮะ ทุ่งหญ้าเขียวไสว แต่บ้านเราเองเนี่ยปริ่มๆนะฮะ
ใช่ใช่
อาจจะลง
ครับ
เรียกได้ว่าน้ำปริ่มแดงนะฮะ เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะฮะ เดี๋ยวจะมีสาหร่าย เดี๋ยวก็มีกลิ่นคาวเลือดนะฮะ ตลาดหุ้นไทยมันดูเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่ถ้ามองดีๆเนี่ย
ครับ
มองเข้าไปถึงไส้ในเนี่ย ผมกลับมองว่ามันมีโอกาสซ่อนอยู่นะครับ คุณบอยนะ มันไม่ถึงขนาดว่าเฮ้ยมันแย่จนเราไม่ควรจะไปยุ่งกับมันนะฮะ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
ครับ โอกาสที่ว่านี้เรามองจากมุมไหนหรือเราเห็นอะไรในตลาดหุ้นไทยครับ
อย่างแรกผมว่าค่อยๆแกะทีละเรื่องนะครับ
ครับ
คือเช้าวันนี้เนี่ยในตลาดเอเชียเนี่ยมันมีประเด็นบวกเข้ามาเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะทั้งสัปดาห์นี้นะ มันมีการประชุม BOJ มีการประชุม BOE มีการประชุม FOMC ให้ตลาดเนี่ยได้เก็งกำไรให้ได้คาดหวังอันนี้ข้อที่1 นะฮะ
ครับ
ข้อที่2เนี่ยมันมีการปรับลดลงของตัว Tech Stock ใน NASDAQ ใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนักหน่วงมากๆนะครับเอาง่ายๆเลย NASDAQ ลงไป 7% แล้วยิ่งมี
อืม
FOMC meeting ให้ได้เก็งกำไรด้วยเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เห็น Technical Rebound มันเลยมีเยอะอันนี้ข้อที่2คือการลุ้น
ครับ
Technical Rebound ในตลาดหุ้นต่างประเทศข้อที่3ก็คือในตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย เราจะมีโยชิฮิเดะนะฮะซุงะที่เขาอาจจะได้รับการโหวตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ซึ่งคนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาก็เป็นมือขวารวมไปถึงก็เป็นเบอร์2ของญี่ปุ่นมาโดยตลอดแล้วก็เรียกได้ว่าผลักดัน ตัวอาเบโนมิกมาโดยตลอดคราวนี้ก็จะเป็นซูงะโนมิกนะครับตลาดมันก็ควรจะตอบรับในทางที่เป็นบวกถูกไหมอันนี้คือเอเชียนะครับ
อืม อืม ครับ
แม้ทั้งใน Southeast Asia นะครับทั้งในอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีการปรับตัวฟื้นตัวกลับปรับเพิ่มขึ้นมากันหมดนะฮะ อันนี้ภาพมันเลยดูโอเคแต่ในส่วนหุ้นไทยเนี่ยไอ้ประเด็นที่เราจะทำให้เราไม่ได้ขึ้นตามชาวบ้านเขาเนี่ยอยู่ดีๆไม่ว่าดีเราก็มีเรื่องปัจจัยลบเข้ามานะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวงบประมาณปี 64นะที่มันอาจจะต้องมีการล่าช้าออกไปจริงๆเราไม่มีว่าอาจจะมันจะล่าช้าแล้วแหละเพราะว่ามีประกาศออกมาแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือความกังวลเรื่องของการชุมนุมนะในวันที่
อา ครับ
19 กันยายนนี้นะถ้าเราแกะทั้งเรื่องเนี่ยผมมองว่าแรงกดดันมันน่าจะเป็นแค่ใน
ครับ
short term นะครับเอาไปที่เรื่องการชุมนุมกันก่อน
อืม
การชุมนุมมันถามว่าน่ากังวลไหมมันก็น่ากังวลนะครับเพราะว่า เปลี่ยนมากลับมาเป็น10ข้อเรียกร้องอีกแล้ว นะครับ10 ข้อเรียกร้องเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนไหว
ครับ
พอมันเป็น10ข้อมันค่อนข้างอ่อนไหวเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะมีเรื่องการจัดกลุ่มชุมนุมเนี่ยนะฮะ กลุ่มตรงข้ามแล้วมันอาจจะเกิดเหตุการณ์การเรียกได้ว่าสร้างสถานการณ์หรือว่าแทรกซ้อนกันเกิดขึ้นนะครับแทรกซ้อนกันเกิดขึ้นซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะสะท้อนถึงภาพการคุมสถานการณ์ไม่ได้ของรัฐบาลอันนี้มันก็มีความกังวลตรงนี้อยู่นะครับแต่ผมก็เชื่อว่านะครับ
อืม อืม
มันจะผ่านพ้นไปได้นะครับก็เชื่อว่านะมันเป็นการชุมนุมโดยปัญญาชนซะเป็นส่วนใหญ่ มันก็น่าจะผ่านพ้นไม่น่าจะมีเหตุการณ์การปักหลักแล้วก็การชุมนุมดังนั้นถ้าแปลว่าพ้นวันที่19
ครับ
20ไปเนี่ยถ้าไม่ได้เห็นการปักหลักยืดเยื้อนะครับ
อืม
แล้วไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรใดๆเกิดขึ้นเนี่ยตลาดมันก็มีสิทธิ์ที่จะฟื้นในสัปดาห์หน้านี่เรื่องแรกแต่ถัดมาที่เรื่องงบปี64ผมมองว่า
ครับ
มันจะไม่ได้เหมือนตอนที่งบปี63 delay นะครับ
อะฮะ
ตอนงบปี63 delay เนี่ยอันนั้นเรื่องใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่ใหญ่จะไม่รู้จะพูดยังไงเลยเพราะว่า
อืม อืม
แต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่างบปี63 delay เนี่ยมันเป็นผลจากการที่การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันล่าช้า กว่าจะจัดตั้งรัฐบาลกว่าจะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณคณะรัฐมนตรีเนี่ยนู่นน่ะเอาประมาณปลายกรกฎาคมปี62แล้ว
ครับ อ่าฮะ
แล้วกว่ารัฐบาลจะเซตขึ้นมาแล้วกว่าจะมีการจัดทำร่างงบประมาณขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ
อืมอืม้
ยประมาณปลายสิงหานู่นเนี่ยกันยาซึ่ง
นานมาก ครับ
มันไม่ทันอะไรครับมันไม่ได้ทำนำเข้าให้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญที่1นะครับ
อืม
สมัยสามัญที่1ครั้งที่1ซึ่งมันไม่ทันมันก็เลยต้องไปนู่นเลยเอามาในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเอาประชุมสมัยสามัญเนี่ยครั้งที่2ในเดือนธันวา
ครับ
แล้วเวลาเข้าสภาทีเนี่ยมันต้องผ่านวาระหนึ่งแล้วก็ผ่านกรรมาธิการแล้วก็มาโหวตวาระ2วาระ3ตอนธันวาปีที่แล้วเนี่ยมันแค่วาระหนึ่งนะครับกว่ากรรมาธิการจะพิจารณาเสร็จมันมกรากว่าสภาจะพิจารณาเสร็จ2กับ3เนี่ยมันก็กุมภาแล้วยังมีประเด็นเรื่องของอะไรอีกเรื่องของการเสียบบัตรแทนอีก
อืม อ่า ใช่ครับ อืม
นะการประชุมสภาเป็นโมฆะต้องกลับมาโหวตใหม่เสียเวลาอีกเป็นเดือนรอศาลพิจารณาจำได้ไหมนะครับก็ได้กว่าจะได้งบมันมีนา
อ่า ครับ อืม ปีที่แล้วนี่
ไปปลายมีนาไป
หุ้นลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนั้น
5 ปี มันเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยมัน delay ไปนับดิฮะตุลาพฤศจิธันวามกรากุมภามีนา
เออเออ
มัน delay ไปครึ่งปีอ่ะมัน delay ไป5-6 เดือน การเบิกจ่ายตอนนั้นเนี่ยทำได้แต่งบประมาณประจำรายจ่ายประจำโดยใช้ไปอ้างอิงกฎหมายปี62นะครับแต่รอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันรอบนี้เป็นเพราะว่ามันมีกระบวนการล่าช้าที่กรรมาธิการอาจจะเป็นไม่ได้จะเป็นเรื่องเรือดำน้ำที่ตอนแรกมีการโหวตผ่านละนะครับ 5-4 แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมานั่งทบทวนกันใหม่อาจจะมีการล่าช้าส่วนนี้แต่ผมคิดว่าล่าช้าแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะยังอยู่ในกรอบการพิจารณาของสภาในสมัยประชุม
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
การประชุมสมัยสามัญครั้งที่1อยู่ เวลาประชุมสภาทีนึงเนี่ยมันจะมีระยะเวลาประมาณ120วัน
ครับ อ่า
รอบนี้เนี่ยเริ่มกันอยู่ที่ประมาณปลายเดือนกรกฎานะครับปลายเดือนกรกฎาแปลว่าเรายังมีเวลาที่จะประชุมเนี่ยนะครับโอ้โหไปจนถึงเดือนพฤศจิกเนี่ย ตุลาพฤศจิกยังไงก็ทันก็ให้เวลาคณะกรรมาธิการหน่อยนะครับแล้วก็เปิดประชุมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ในสักเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกก็น่าจะได้ใช้แหละเพราะดีเลย์แค่ประมาณเดือนถึง2เดือนนะครับคงไม่ต้องถึงขนาดผลักไปที่การประชุมสภาสมัย2คงไม่ได้ขนาดนั้นทีนี้เนี่ยถ้าเราย้อนความกลับไปดูตอนที่มัน
อืม ครับ อ่า
delay ปี63เนี่ยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโอ้ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นตลาดหุ้นไทยก็ด้วยความที่มัน delay ไปนะฮะระยะเวลาที่ delay ไปก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยลงไปถึง 7% ด้วยกัน นะครับและแน่นอนว่ารับเหมาก่อสร้างนี่พินาศไปเลยนะฮะลบไป 12% ในช่วงระยะเวลา5 เดือนนะตั้งแต่รัฐบาลตั้งรัฐบาลแล้วก็เริ่มรับรู้ข่าวเรื่องของการพิจารณา
ปีที่แล้ว 7% อ่า อ่า อืม
เรื่องของงบปี63ที่มันล่าช้าเนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นไทยลง
อืม
แล้วก็ตัวกลุ่มรับเหมา ก็ลงเละเทะเหมือนกันดังนั้นรอบนี้มันก็คงกดดันตลาดหุ้นไทยได้บ้างครับแต่ผมเชื่อว่ามันคงไม่ได้รุนแรงเท่ากับตอนงบปี63ดีเลยนะฮะ
อ่าใช่ อืมอืมครับแต่ถ้าถามต่อไปคือย้อนกลับมาที่ พื้นฐานของเศรษฐกิจไทยตลาดหุ้นไทยคือพี่ปิงมองว่าตลาดหุ้นยังมี potential ก็ถือว่าน่าสนใจเลยชวนมาคุยกันแล้วบางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจพื้นฐานเราก็ไม่ได้แข็งแรงแบบนี้มันจะมีปัจจัยผลักดันในระยะยาวให้หุ้นไทยมันไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน
คือ เปรียบเทียบหลายๆประเทศนะ อินเดียเนี่ยติดลบไป GDP ใช่ไหมครับ คาดไว้ 18 ลบจริงไปสัก 23 24 มั้งนะฮะ
อืม
มาเลก็ลงเยอะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นี่คือ GDP นี่อย่างพังอ่ะไตรมาส 2อ่ะแต่ตลาดหุ้นมันขึ้น นะฮะ
อืม
ตลาดหุ้นสหรัฐเอง GDP ไตรมาส 2 ก็พังยิ่งกว่าเราอีกนะฮะพังยิ่งกว่าเราอีกนะครับเราลบ
ครับ
12 นะครับเขาก็ลบจัดไปนะฮะ19 20 ว่าไปนะครับแต่ตลาดหุ้นเขาขึ้น นะครับถ้ามองกันในแง่เศรษฐกิจแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราดูแข็งแกร่งกว่านะครับคือ GDP เราติดลบแล้วก็น่าจะพบจุดต่ำสุดในไตรมาส 2 ละแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นในไตรมาส 3 กับไตรมาส
ครับ
4 นะครับแต่ตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ตอบสนอง
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมไปมองว่าเป็นโอกาส
อืม
นะครับคือเศรษฐกิจมันไม่ได้ดูเลวร้ายไปอย่างที่คิดนะมันดูดีกว่าหลายๆประเทศในเอเชียด้วยนะแต่ตลาดหุ้นมันยังไม่ไปเลยนั่นหมายความว่าหุ้นใหญ่บ้านเราเนี่ยมันมีราคามีส่วนลดอยู่
ครับ อืม อ่า
มีส่วนลดถามว่าทำไมเราถึงได้แตกต่างจากชาวบ้านเขาผมมองว่าเพราะ
อ่า
เรียกได้ว่านโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายในการที่จะเข้ามากู้เศรษฐกิจเนี่ย ของไทยเนี่ยมันไม่ได้
ครับ
aggressive เท่ากับประเทศอื่นๆนะครับเอาง่ายๆเลยแต่ละประเทศเนี่ยมันเป็นการสอดประสานกันระหว่างการทำงานของนโยบายการเงินกับนโยบายการคลัง
อืม
นะครับเรียกได้ว่าสอดประสานกันอย่างเต็มที่รัฐบาลก็ออกแพ็กเกจในการ
ครับ
เรียกได้ว่าแพ็กเกจในการที่จะเยียวยาคนได้รับผลกระทบโควิดอย่างเต็มที่กล้ากู้กล้าออกพันธบัตรกู้อ่ะธนาคารกลางก็กล้าเล่นหนักกดดอกเบี้ยแล้วก็พิมพ์แบงค์เข้าไปซื้อพันธบัตรของรัฐบาล
อืม
นะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะในอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นี่อย่างโหดนะฮะ
อืม
อินโดนีเซียกล้า รัฐบาลกล้าออกพันธบัตร 40,000 กว่าล้านเหรียญธนาคารกลางเป็นคนเข้าไปลุยซื้อในตลาดแรกด้วยเช่นเดียวกับฟิลิปปินส์นะไซส์อยู่ที่ประมาณ 1.6 หมื่นล้านเหรียญนะก็ 10,000 ล้านนะธนาคารกลางเข้าไปซื้อในตลาดรองอีก 6,000 ล้านเข้าไปซื้อในตลาดแรกอันนี้คือพูดง่ายๆคือเข้าไปให้รัฐบาลกู้โดยตรง
ครับ
นี่คือแปลว่าการดำเนินการระหว่างรัฐบาลกับธนาคารกลางเนี่ยมันสอดประสานกัน
อืม
นะครับแต่ในไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับในไทยสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์คือคงเป็นเรื่องการโควิดแต่ว่าในเรื่องของนโยบายในการที่จะเข้ามาเยียวยาประคับประคองเศรษฐกิจเป็นเหมือนแบบค่อยๆทำอ่ะ
อืม <chuckles> อ่า
ไม่ได้เชิงลึก
คือประคองไปเรื่อยๆประคองไปเรื่อยๆแบบนี้มากกว่า
ประคองไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยมันก็เลยเห็นภาพว่าเราเลยดูอืดเอื่อยเฉื่อยจริงๆแล้วถ้าเรานับตั้งแต่23มีนา
อืม
มาจนถึงมิถุนาเนี่ยตลาดหุ้นไทยคือฟื้นดีที่สุดเกือบที่สุดในเอเชียนะครับหรือเกือบดีที่สุดในโลกคือขึ้นดีมาพร้อมๆอเมริกาเลยเพียงแต่ว่านับตั้งแต่มิถุนามาจนถึงวันนี้เนี่ยคือตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันลงไป
อืม อ่า
7%
อืมก็ซึมไปเรื่อย
นะตั้งแต่มิถุนานะตั้งแต่มิถุนานะแต่ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยเขาใกล้ไฮกันแล้วก็ทำนิวไฮกันด้วยแล้วก็ฟื้นกลับไปตอนก่อนโควิดด้วยคือมันแค่เพิ่งแยกทางกันตอนตั้งแต่เดือนมิถุนาแค่นั้นเองนะครับมันก็เป็นภาพแรงกดดันที่เกิดจากการที่เรียกได้ว่าสลับเม็ดเงินลงทุนเพราะว่าที่ตลาดหุ้นไทยแย่เนี่ยมันแย่แค่ใน
ๆอืม อ่า ครับ อืม
SET 50 เงินส่วนใหญ่ไปเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับแต่เดี๋ยวผมจะนอกเรื่องนะก็กลับมาก่อนว่าภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันดูอ่อนแอเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับมองเรื่องของเศรษฐกิจจริงๆเนี่ย
อืม ครับ อ่า
เราไม่ได้แย่หนักอะไรขนาดนั้นแล้วเผอิญว่าในไตรมาส
อืมอืม
4 เนี่ยเรามีความคาดหวังว่าเศรษฐกิจเรามีโอกาสที่จะดูดีขึ้นบ้างจากอะไรครับ
ครับ
จาก
ครับครับ
โอกาสที่เราจะเปิดน่านฟ้านะฮะเปิดให้นักท่องเที่ยวรวมไปถึงผู้มารักษาพยาบาลและจะอยู่ยาวในไทยเนี่ยเปิดขึ้นมามากขึ้นนะครับ
อ่า อ่า ครับ
ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องเปิด ไม่1ตุลาก็กลางตุลาถ้าดีเลย์ไปมากกว่านี้เนี่ย รัฐบาลก็จะเหนื่อยถามว่าทำไมรัฐบาลจะเหนื่อยด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะช้ายิ่งช้าลงยิ่งแย่ลงในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
ความดราม่าด้านการเมืองเนี่ยกลับร้อนแรงมากขึ้น มันจะยิ่งกลายเป็นการเสริมกันนะเศรษฐกิจแย่เป็นเปรียบเสมือนเป็นตัวเติมเชื้อให้การเมืองเนี่ยมันร้อนแรงมากร้อนระอุมากขึ้น
ครับ อ่าเข้าใจ อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าปล่อยให้เศรษฐกิจมันรันนะครับรัฐบาลมาโฟกัสที่เศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันเริ่มหมุนเนี่ย
อืม ครับ
คนก็ต้องอยากเขาเรียกเนี่ยก็ต้องมองกันที่ปากท้องก่อนก็อยากจะให้บ้านเมืองสงบถูกไหมฮะ
อ่า อืมอืม
การชุมนุมหรือสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันจะเบาโดยธรรมชาติผมเชื่อว่าในตั้งแต่ไตรมาส 4เนี่ยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของ Travel Bubble ได้ในเรื่องของความคาดหวังเรื่องของวัคซีนได้ในเรื่องของปัจจัยบวกเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นมาบ้างแล้วในขณะเดียวกัน
อืม ครับ
ราคาหุ้นหลายๆตัวตอนนี้คือมันซึมซับปัจจัยลบแล้วก็ซึมซับอยู่นั่นแหละ
อ่าอ่า
โอกาสที่ไตรมาส 4ถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นจริงราคาหุ้นซึ่งอยู่ต่ำมากๆโดยเฉพาะพวกหุ้นใหญ่เนี่ยมันจะฟื้นตัวเลยมีสูงนะครับ
ครับ อืมงั้นผมถามแบบนี้ คือก่อนหน้าเนี้ยมีความคิดเห็นของนักลงทุนหลายคนนักวิเคราะห์หลายคนคือบางคนบอกว่า move เงินออกไปยังต่างประเทศบ้างเพื่อไปลงทุนยังตลาดอื่นๆที่เขา perform มากกว่าตลาดหุ้นบ้านเรา แต่พอคุยแบบนี้เนี่ยคือช่วงปลายปีดูเหมือนว่าของไทยจะมีข่าวดีๆมีอะไรดีๆของตลาดหุ้นไทยรออยู่ มันถึงเวลาที่จะ move เงินกลับมาลงทุนในบ้านเราเองเพิ่มมากขึ้นหรือยังพี่ปิงมอง
เรื่อง move เงินผมว่ายากมากนะครับที่จะได้เห็นนะครับสภาพคล่องในตลาดนับจากนี้เนี่ยมันมีแต่จะบางลงบางลงไปเรื่อยๆนะครับบางลงไปเรื่อยๆจะ move มันต้องมีความเชื่อมั่นในระดับที่ดีขึ้นนะครับเช่นหน้าตาของรัฐบาลดูหล่อเหลามากขึ้นนะครับ
อืม อืม
ภาพของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นไปได้ไหมตอนนี้แม้กระทั่งตัว
<laughs> เออ
เรียกได้ว่า Head Office ของกระทรวงการคลังเรายัง
ครับ
นึกภาพไม่ออกเลยตอนนี้ถูกไหมครับรัฐมนตรีก็ไม่ได้เห็นนะครับทีนี้กลับมาก่อนว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับหนึ่งอย่างแรกต่างชาติไม่เข้าอยู่แล้วถูกไหม
อืมอืม ครับ
อันนี้ต่างชาติไม่เข้าเราตัดต่างชาติออกไปก่อนตัดออกไปก่อนนะฮะ
ใช่ ตัดไปเลย อืม
เราก็จะเหลือแค่นักลงทุนรายบุคคลกับนักลงทุนประเภทสถาบัน
สถาบัน
เราลองไปดู Market Share นะปัจจุบันในตลาดหุ้นไทยเราจะพบสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับ คืออันดับหนึ่งกลายเป็นว่าเป็นโบรกเกอร์ที่เน้นการลงทุนให้กับลูกค้า
ยังไงครับ
High Net Worth และก็เป็นเน้นการลงทุนแบบในเชิงของลูกค้าสถาบัน อันดับหนึ่งของโบรกเกอร์ณปัจจุบันที่กิน
อืม
Market Share เยอะสุด นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะว่าเท่ากับว่ามูลค่าการซื้อขายในตลาดพร้อมหายไปได้ทุกเมื่อเพราะว่าศักยภาพของพวกนี้เขาเวลาเขามองทั่วโลก
เออ
นะครับเขาไม่ได้มองแต่เฉพาะไทย
อืม
ถ้าสมมุติว่าอันดับต้นๆ5เบอร์แรกเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการที่เน้นลงทุนในไทยอันนี้เราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่อันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นเน้นที่
ครับ
High Net Worth แล้วก็เน้นนักลงทุนสถาบัน
เออ
มันพร้อม move เงินได้ตลอดเวลา
อ๋อ
นะครับมันพร้อม move เงินอันนี้คือข้อแรกเลยนะที่ผมเห็นว่าเป็นความเสี่ยงถัดมาแล้วนะปัจจุบันเนี่ยมันเห็นการ
เออ
move เงินไหมมัน move อยู่แล้วนะครับคุณบอยลองนึกภาพดูเอาอย่างเช่นกองทุน S S F F Super Saving Fund Super Saving Fund เนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดว่าต้องลงในหุ้นไทยกี่เปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ มันจะไม่ได้เหมือนตอน
ใช่
LTF ที่ 60% แล้วก็ไม่ได้เหมือนตอน Super Saving Fund Extra ที่ต้องบังคับว่า ลงทุนในหุ้นไทย
อืม
60% ซึ่งอันนั้นเนี่ยมัน expire ไปแล้วตอนเดือนมิถุนาปลายเดือนมิถุนามันจบไปแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยมันไปไม่ได้เพราะมันไม่มีแรงอุ้มจากแรงซื้อตัว
ใช่ครับ อืม
SSF แล้วไง
กองทุนแล้วอืมครับ
มันไม่มี ที่มันมีทุกวันนี้คือเป็น SSF แบบธรรมดาเพราะเป็นธรรมดาเนี่ยเงื่อนไขของกองเนี่ยแค่เราลง
อืม
SSF กับ LTF ไม่เกิน 500,000 400,000 หรือ 500,000 เนี่ย ทั้งสองอันเนี้ยเขาเปิดเงื่อนไขในการไปลงทุนต่างประเทศไว้เยอะมาก ถูกไหมฮะงั้นยิ่งกระแสการลงทุนต่างประเทศกำลังแรงแบบนี้เอาผมก็ต้องไปเลือกซื้อกองทุน
อืม
RMF ที่มันมีนโยบายไปต่างประเทศเยอะๆผมก็ไปซื้อ
เออ
SSF ที่มีนโยบายลงทุนต่างประเทศเยอะๆก็ได้ดิถูกไหมดังนั้นภาพเนี่ยมันเลยได้เห็นเงินจากกองในประเทศเนี่ยแหละจากไอ้กำลังซื้อเงินออมของเราเนี่ยไว้หักลดหย่อนภาษีเนี่ยไปต่างประเทศกันเยอะมาก
ครับ เออ
มันไปโดยธรรมชาติของมันเองอยู่แล้วนะครับอีกเรื่องนึงก็คือมันจะมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยของบรรดาพวกนิติบุคคล
อืม อืมอืม
พวกบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยที่ตอนนี้เขามีเงินสดอยู่ในมือแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะลงทุนทำอะไร
อืม
เพราะเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้เราจะเห็นได้ภาพว่าภาพการลงทุนเอกชนนี่มันแย่มากแต่เขามีแคชอยู่เขาทำยังไงครับ
อ่า
เขาก็กำลังปรับนโยบายนะปรับนโยบายในการที่จะไปลงทุนต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นเดิมทีเนี่ยสมมุติเรามีเงินสดอยู่100เนี่ยเราจะบอกว่าเราจะเน้นที่พันธบัตรเน้นที่หุ้นกู้เนี่ยสัดส่วนอยู่ประมาณ 70-70% ใน 30% จะเน้นเป็นที่หุ้นนะซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้าเป็น
ครับ
2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็ 30% นี้คือหุ้นไทยนั่นแหละแต่ณปัจจุบันนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะฮะณปัจจุบันนี่คือทุกคนกล้าที่จะเอาเงินไปเล่นต่างประเทศกันมากขึ้นปรับนโยบายกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เงินเนี่ยมันออกไปโดยตัวมันเองอยู่แล้วในทุกๆวันนี้นะครับภาพของตลาดหุ้นไทยก็เลยดูซบเซาเพราะไอ้เงินที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือเงินที่มันไม่รู้จะไปไหนมันไม่มีที่จะไปไปต่างประเทศก็ไปไม่เป็นก็เล่นกันอยู่ในหุ้นไทยเนี่ยแหละแล้วข้อเสียของตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ก็คือถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่มิถุนากรกฎานะ
อืม อืม
เงินโดยส่วนใหญ่ไปกระจุกที่อะไรรู้ไหมไปกระจุกอยู่ที่หุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็ก ง่ายๆเลยนะ
ซึ่งช่
ซึ่ง
วงนี้กำลังโดนเล็งเป้าเลยนี่ วีคที่แล้วหุ้นกลางก็โดนสอยมาหมด
ตอน เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้มานั่งโดนเช็คบิลนะครับมันมีข้อมูลอยู่ว่าตอนเดือน
เออใช่
กรกฎาคมกับสิงหาเนี่ย SET Index เนี่ยลงไปอยู่ประมาณสัก 3.7% SET Index ลง 3.7% นะ
อืม อืมอืม
SET 50 เนี่ยลงไปอยู่ประมาณ 6.9%
โอ้อันนี้ชัดเลยชัดเลยว่าหุ้นใหญ่ไม่
คือ SET Index เนี่ย
perform เลย ไปหุ้นกลางหุ้นเล็กหมดอืม
คือ กรกฎาสิงหาเนี่ยตัว SET Index เนี่ยลงแค่ 3.7% SET 50 ลงไป 6.9% มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กคือหุ้นที่อยู่นอก
อืมอืม
SET 50 จนถึงเซ็ต100เนี่ยบวก 4%
ครับ อืม
มันบวกนะใน กรกฎาสิงหาใครบอกหุ้นไทยซบเซาเนี่ยคิดดีๆนะฮะกรกฎาสิงหาบวก 4% เนี่ยแล้วเลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือในกรกฎาคมสิงหาเนี่ยหุ้นนอกเซ็ตร้อยอ่ะหุ้นนอกเซ็ตร้อยอ่ะบวก
เออ
6% นะครับนั่นหมายความว่าในยามที่
อืม
SET 50 นะมันแย่มากๆนะเงินเนี่ยในประเทศเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปเก็งกำไรในหุ้นใหญ่ทำไมใช่ไหมเพราะมันไม่มีคนไล่
ครับ
คนไล่ไปก็ไม่มีปัญญาจะไล่อ่ะนะฮะมันก็เป็นการตอบตามเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะหุ้นใน
ใช่ อืมอืม
SET 50 ก็ลงก่อนเงินมันก็เลยไปอยู่ในเซ็ตร้อยออกหุ้นนอกเซ็ตร้อยหรือดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะนอก
เออ
SET 50 นะแต่ยังอยู่ในเซ็ตร้อยเพื่อไปเก็งกำไรในหุ้นต่างๆเหล่านั้นเราถึงได้เห็นว่า โอ้โหมันมีหุ้นที่แบบขึ้นเยอะมากเลยนะ ขึ้นที ceiling เยอะบ่อยมากหุ้นกลางหุ้นเล็กถ้าเลือกเก็งกำไรดีคือทำตังได้นะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันเป็นการขึ้นโดยที่ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ เออยิ่ง ครับ เออใช่
แม้ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยงบดีนี่ประกาศงบออกมาแล้วมันดีกว่าคาดแต่จริงๆแล้วคำว่าดีกว่าคาดในที่นี้คือไส้ในคือไม่ดีเพราะว่าถ้าเราไปดูงบทั้งตลาดในไตรมาส2เนี่ยทั้งตลาดเนี่ยงบไตรมาส2เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแค่100,000 100,000เนี่ย มันเป็นธนาคารพาณิชย์กับพลังงานเนี่ยกินไปแล้วอ่ะ 60,000 กว่าล้าน แล้วไหนจะมีสื่อสารจากแอดวานซ์เนี่ยจากพวกอสังหาที่งบดีมากๆอีกเพราะว่าเขาลดแลกแจกแถมเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับเอาที่มันแบบว่าเอาพลังงานธนาคารสื่อสารอสังหาเนี่ยมันก็เกือบแสนล้านอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วแปลว่าเหลือไปให้หุ้นกลางหุ้นเล็กเล็กๆเนี่ยแค่ประมาณ 2-3 หมื่นล้านเองแล้วอย่างนี้เนี่ย
เออ
มันจะเรียกว่างบดีได้ยังไง งบมันไม่ได้ดีเลยนะครับแต่ราคาหุ้นมันไป
เออ
ด้วยบอกว่ามันจะเติบโตใน
แต่พอขึ้นไป
ราคาหุ้นมันก็เลยไป
เออ
และตอนนี้มันก็เลยมีการเฉลยไปว่าตอนนี้ความมันน่ากลัวตรงที่ว่ามันเริ่มเฉลยแล้วว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมาในเดือนกันยายนเนี่ยหุ้นกลางหุ้นเล็กโดนเช็คบิลลบไปแล้ว
ก็ขาย story ไป
5% นะฮะ
อืม
หุ้นกลางหุ้นเล็กลบไปแล้ว
เยอะ
5% แต่หุ้นนอกเซ็ตร้อยหุ้น
เห็นชัดเจนทุกวันเลย
เล็กมากๆนอกเซ็ตร้อยเนี่ยยังลบไม่เยอะลบแค่ 1.2% เท่านั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูมหากาพย์การ
อืม
เทระเนระนาดของหุ้นเล็กนะฮะมันจะต้องเป็นคิวถัดมาแน่นอนนี่คือความเสี่ยงของตลาดหุ้นไทยแค่นี้แต่ในมุมนั้นนะแปลว่า
อืม
หุ้นใหญ่อะดูน่าสนใจถูกป่ะเพราะ Set 50 เนี่ยลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็เดือนกันยาเนี่ยตอนนี้ลบไปแล้ว
ใช่ อืม
6.9% เนี่ยมันเลยกลายเป็นโอกาสในการเข้าซื้อไง ถูกไหมครับมันก็เลยไปตอนนี้มันก็เลยเป็นโอกาสว่าเฮ้ยเราน่าจะเก็บหุ้นใหญ่นะเพราะมันลงมาเยอะมากแล้วลุ้นว่าไตรมาส
อ่า
4เนี่ยจะมีการฟื้นตัวนะครับ
อืมก็คือโดยสรุปแล้วเท่าที่ผมจับใจความก็คือเงินน่าจะเริ่มย้ายกลับไปหุ้นใหญ่แต่อย่าไปคาดหวังว่าจะมีเงินมหาศาลจากฝั่งหุ้นฝั่งนี้เข้ามาลุมซื้อหุ้นมันจะค่อยๆขึ้นไปแบบนี้มากกว่าถูกไหมฮะ
คือเรื่องของกระแสเงินเนี่ยผมมองว่า เรายังเดาไม่ได้ว่าจะมีเงิน ย้อนกลับมาที่มันออกไปต่างประเทศอันนี้ข้อแรกก่อน
อืม อืม
แล้วมันก็มีแต่ความเสี่ยงว่าจะออกไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าสภาพคล่องในตลาดเนี่ยมันจะมีแต่พร่องลงแต่ปัญหาก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเงินเนี่ยมันไปอยู่กับกลางกับเล็กเยอะไอ้ที่มันยังเหลืออยู่ในประเทศเนี่ยมันไปกระจุกกับกลางกับเล็กเยอะแล้วตอนนี้กลางกับเล็กกำลังโดนเช็คบิลนะครับกำลังโดนเช็คบิลอยู่
ครับ อืม อืม
ส่วนเงินมันจะไหลกลับมาที่หุ้นใหญ่ไหมอันนี้ผม ไม่ได้ไปโฟกัสที่ตรงนั้นผมโฟกัสที่ว่าหุ้นใหญ่เนี่ยมันลงมาเยอะ
ครับ
มันลงมาเยอะเพราะไม่ได้มีใครไปลงทุนกับมันแต่ผมกลับมองว่ามันกลับน่าลงทุนครับเพราะมันลงมาเยอะนั่นแหละ
อืม
แล้วเรามองว่าเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
GDP ในไตรมาส 2เนี่ยมันลบไปแล้ว 12.2 แล้วมันควรที่จะต้องค่อยๆดีขึ้นในไตรมาส
ครับ
3 กับไตรมาส 4 แล้วก็ดีขึ้นในปีหน้าถูกปะดังนั้นราคาหุ้นของหุ้นใหญ่ๆใน
อืม ใช่ คิดว่า
Set 50 ตอนนี้มันเลยเป็นราคาที่มีส่วนลด มันน่าเข้าไปเก็บ
อืม
นะส่วนเงินจะมีการโยกกลับมาไหมอะไรไหมผมไม่ได้มองผมไม่สนใจผมสนใจแต่ว่าราคาเนี่ยเฮ้ยมันถูกนะเมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจที่มันก็ไม่ได้มันก็ยังไม่ได้เละเทะมากถ้าเทียบกับต่างประเทศแล้วต่างประเทศหุ้นเขาขึ้นกันไปหมดแล้วไง
อืมอืม
ถ้าเศรษฐกิจไทยเริ่ม
ครับ
pick up ขึ้นมาให้เห็นได้ชัดๆมีเรื่อง Tower Bubble มันมีเรื่องความคาดหวังเรื่องวัคซีนหุ้นใหญ่มันก็ควรต้องมีการกลับมาได้เร็วนะครับ
อืม อืม ครับครับครับ
มันก็เลยมองว่าเป็นโอกาส ครับ
อ่าสรุปมาเป็นกลยุทธ์หน่อยก็คือตอนนี้อยากจะให้โฟกัสไปที่หุ้นใหญ่สำหรับคนที่ลงทุนด้วยตัวเองนะครับแล้วถ้าสมมุติคนที่ลงทุนผ่านพวกกองทุนรวมนะครับแนะนำเป็นกองลักษณะประมาณประเภทไหนยังไงน่าจะได้ผลดี
หุ้นใหญ่ ใช่ โอ้ยถ้ากองทุนรวมในหุ้นไทยเนี่ยมันก็อย่าพยายามหลีกเลี่ยงพวก small and mid cap นะครับพวก mid and small cap หลีกเลี่ยงไปเลยครับเพราะว่ามันหมดรอบละ
อืม อืม
มันขึ้นมาดีได้ 2-3 เดือนแล้วมันจบละถ้าเราจะเน้นก็เราก็เป็นเน้นพวกการลงทุนนะครับในพวกกลุ่มพวก
ครับ
defensive stock เป็นเน้นที่ลงทุนในหุ้นใน
อืม
Set 50 เป็นหลักก็พยายามเลือกกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นไทยแบบนั้นหรอ
อืมื
พยายามกระจายพอร์ตไปลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะลงทุนในจีนนะในจีนหรือใน
ครับ
Tech Stock ใน North Asia รวมไปถึงในยุโรปผมว่าน่าสนใจนะ valuation ยังจับต้องได้อะไม่ได้แพง
อืม
มากๆนะ แต่ถ้าไป Tech Stock ในอเมริกานี่ผมไม่เห็นด้วยเลยมันแพงมากแล้วก็มันมีความผันผวนในแง่ของการลงทุนในอนุพันธ์เนี่ยมากเกินไป นะครับ
อ๋อคือถ้าจะเอา tech ก็เอา tech ในเอเชียเน้นไปที่ North Asia เน้นจีนแบบนี้ยังพอลงทุนได้
ใช่เน้นจีนเน้นไต้หวันเน้นฮ่องกงเน้น Korea เน้น Japan เน้นแล้วก็ถ้าจะนอกเอเชียก็ต้องเป็นยุโรปไปเลยนะครับ
อ่า ซึ่งมันมีกองที่ specific แบบนี้อยู่แล้วก็แค่ไปบอกตัวแทนจำหน่ายว่าเอาจะอยากสนใจกองแบบนี้เขาก็จะหามาให้
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะต้องไปลงของบลจ.ไหนก็ติดต่อผ่านมานี่แหละที่เมอร์ชั่นติดต่อที่ผมก็ได้
อ่า
ก็จะมี list รายชื่อว่าที่กองไหนน่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่า
อ่า อ่า
สถานการณ์ณปัจจุบันที่เราได้เห็นตลาดหุ้นต่างประเทศ tech โดนถล่มเอ่ยนะฮะ มันไม่ใช่พาไปสู่จุดจบแน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่จะเกิดขึ้นใน 2-3 ปีก็คือภาวะการเร่งตัวของเงินเฟ้อ คือเงินเฟ้อมาแน่นะครับในนั้นเมื่อเงินเฟ้อจะมาแน่ๆการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงการเก็บสะสมสินทรัพย์เสี่ยงนะตั้งแต่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในระยะยาว นะครับผมเลยไม่ได้รังเกียจว่าแม้ว่าตลาดมันจะมีการปรับฐานบ้างเอาเราก็เข้าไปเก็บดิโดยเฉพาะพวกหุ้นจีนหุ้นไต้หวันหุ้นฮ่องกงนะครับก็เข้าไปเก็บ
อืม อืม ครับ ครับ
แต่ว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยมันจะขึ้นอีกไหมมันก็จะขึ้นอีกนั่นแหละครับจริงแต่ผมไม่อยากไปยุ่งนะผมก็จะเน้นที่
อืม
ของที่เราเชื่อว่าไม่ได้แพงมากนักแล้วเริ่มปรับฐานลงมาให้เราได้เก็บส่วนหุ้นไทยเนี่ยนะยิ่งแย่ก็ยิ่งเป็นโอกาสเพราะว่าในภาวะที่เศรษฐกิจมันตกต่ำเนี่ยนะครับมันไม่แปลกที่บรรดาหุ้นใหญ่มันจะต้องหล่นลงมาตามภาวะเศรษฐกิจ
อืม อืม
แต่ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าเศรษฐกิจมันควรต้องฟื้นตัวนะในอีกปี2ปีข้างหน้าเนี่ยหุ้นใหญ่มันก็จะฟื้นกลับขึ้นมาเช่นเดียวกันครับจังหวะตรงนี้มันก็เลยเป็นโอกาสว่าหุ้นใหญ่ใน
อืม อืม
SET 50 ก็น่าเก็บนะ ครับอย่าไปมองอะไรที่จะเลวร้ายแล้วก็จะเลวร้ายต่อเนื่อง
ครับ
ในตอนนี้ผมไม่ได้คิดอย่างนี้นะครับ
อ่า โอเคทิ้งท้ายครับแฟนๆของพี่ปิงน่าจะตามเข้ามาดูไลฟ์ของเรากันเยอะทีเดียวมีอะไรอยากจะฝากไหมในช่วงท้ายนี้ไหมครับ
ก็ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยจะเห็นได้ว่า วันนี้หุ้นกลางกับหุ้นเล็กเนี่ยมันโดนเช็คบิลอย่างที่คิดเลยนะแต่หุ้นใหญ่เนี่ยสังเกตไหมครับว่าไม่ค่อยลงละ นะครับดังนั้นถ้าจะฝากอะไรก็นี่แหละครับโอกาสการลงทุนครับนะได้เวลาครับซื้อหุ้นใหญ่กันนะครับ
โอเค ได้ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ติดตามที่เพจของพี่ปิงได้หรือสอบถามไปทางเพจของพี่ปิงได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ปิงนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็น ไอเดียนะครับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ภาพของตลาดหุ้นไทยคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยอาจจะเหงาเหงาซึมซึมไปบ้างปริมาณการซื้อขายน้อยลงมาบ้างแต่เราก็จะเห็นโอกาสที่พี่ปิงช่วยเรามองไว้นะครับก็คือหุ้นใหญ่เนี่ยมันลงมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วจนตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มสะเด็ดน้ำกลับกันหุ้นที่คึกคักคึกคักอย่างตัวกลางตัวเล็กตอนนี้เริ่มถูกเช็คบินไปเรื่อยๆนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นหุ้นกลางเนี่ยลงหนักๆหลายต่อหลายตัวนะครับคิวต่อไปอาจจะเป็นหุ้นเล็กก็ได้แล้วเงินที่อยู่ในประเทศเราเนี่ย เงินใหม่อาจจะไม่ได้เข้ามาแต่เงินเดิมเนี่ยนะครับอาจจะหมุนกลับไปอย่างหุ้นใหญ่หรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ในเชิงของ valuation หุ้นใหญ่ตอนนี้น่าสนใจแล้วส่วนใครอยากจะลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็รอติดตามได้นะครับหุ้นเทคโนโลยีในอเมริกาอาจจะแพงมากเราก็ขยับมามองหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีในภูมิภาคเอเชียของเรานะครับหลายๆประเทศนะครับมีจุดเด่นเรื่องนี้ไต้หวันเองก็เด่นจีนก็เด่นเกาหลีก็เด่นญี่ปุ่นก็เด่นก็ลองศึกษากันเพิ่มเติมดูนะครับแล้วก็ไปลองหาโอกาสในการลงทุนดูแล้วมาติดตาม Stock Focus ได้ใหม่นะครับในวันจันทร์หน้าเวลาสักประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับติดตามเราได้เป็นประจำในทุกๆสัปดาห์วันนี้ผมเฉลิมพรและทีมงานของ TradeTalk ลาไปก่อนสวัสดีครับ